สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหาร ที่จังหวัดระยอง อืมทานอะไรดี อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวกั้งบ้านเพนะคะ มาระยองไม่ลองไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะสั่งอะไรกันดี อู้ กั้งกั้งกั้ง ที่ที่ร้านเนี่ยมันก็กว้างกว้างมากเห็นไหม มันจะจอดรถ จอดรถได้หลายคันมาก แล้วก็มันก็ยาวยาวลึกเข้าไปข้างใน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนี่ยนะ เราเดินมาตามทาง ตรงนี้มันก็จะน่ารักเห็นไหม มันก็จะมีแบบห้องครัว ทำทำก๋วยเตี๋ยว นะคะ พอเดินตรงมาเห็นไหม ร้านเขาจะกว้างมาก น่ารักดี แล้วก็ เวลาที่ทัวร์มาลงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีที่นั่งสำหรับ ลูกค้าทัวร์ นี่นะคะ ร้านเขาจะน่ารักเห็นไหม เขาจะจัดเป็นสวนหย่อมน่ารักน่ารัก นี่โต๊ะมันก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะโบกมือหน่อย โบกมือหน่อย พี่พลอย